สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเลดมิดเดย์ฮะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่น Final แอดเวนตีภาคที่3กันนะครับต่อจากภาคที่2ที่เล่นจบไปนะฮะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยเย่โอเคโอ โคตรน่ากลัวเลยหลอนมากเลยครับภ <Hey, hey, S 1> าคนี้อันนี้ก็จะเป็นระบบรีเซ็ตใช่ไหมสตเต็มรีสตาร์ทก็คือการาอ่ารีสตาร์ทร,ระบบแปลว่าภาคนี้ระบบพังเราต้องมาซ่อมโหแล้วมีปุ่มรีบูทออนนานด้วยนะเนี่ย โหนานอยู่เนี่ยเมื่อไรจะเสร็จอ่ะแล้วระหว่างนี้เราทำอะไรไม่ได้เลยอเอกเสร็จโอเคโอเคเนี่ยเอกเส็โอเคอันนี้ก็จะมี audio camera แล้วก็คืออะไรอันสุดท้ายคืออะไรเวน ventilation คืออะไรอันนี้ผมไม่รู้อะ audio นี้ก็น่าจะเป็นเรื่องเสียง camera ก็กล้อง ออดิโอเีไวิเครื่องเล่นเสียงอันนี้คือก็โอ้โภาพโครสะนี่ไงเพลออดดโอเฮ้ยนี่มันเสียงบอลูนบอยนี่ว่าแมพท็อเกอร์อะไรไม่รแต่แต่กวจะเปลี่ยนกล้องแล้วมองเห็นมันมีครูดาวนิดนึงเลยคือแบบภาพมันจะซ่าแล้วเราจะไม่เห็นทันทีอันนี้เป็นระบบของข้อ ให้ดับดับเบิลแท็บเอเออไม่ติดอ๋อดับเบิลแท็บคลิกสองครั้งนี่ไงนี่ไงล็อกแลละอ่าเราต้องล็อกอืมอ้าวแปลว่าล็อกได้ทีละจุดหมายความว่าเราต้องคอยมาเช็คใช่ไหมอย่าละโอเคมีอะไรทำ้างเนี้ยเดี๋ยวไม่มีตัวอะไรมาจริงเหรอสปริงแท็บแมอยู เหมือนคืนนี้จะไม่มีตัวอะไรโผล่มาเลยนะฮะน่าจะแบบให้มาลองดูระบบเกมก่อนอืมนั้นเดี๋ยวสคิปเลยแล้วกันครับไปโอเคไม่มีอะไรโผล่มาจริงๆนะเนี่ยตีห้าแล้วโอเคอีกแป๊บเดียวก็หกโมงอ่ะอ่านี่ไงหกโมงแล้วเย่หกเอ็ม โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันนี่คืนอ่ะอะไรโอ้โหนี่มันเฟร d ดี้พักหนึ่งชิคก้าภาคหนึ่งแล้ววันนี้ภาคหนึ่งใช่ไหมออฮ้่ยเจ๋งอะเนี่ยเออฟอลโลมีตามฉันมาไหนอ,ะอ่ะ๋อไอตัวเงาเมื่อกี้เปล่า ต้องตามไปจริงเหรอไม่อยากตามไปเลยอ่ะเออผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแหละนั่นไงว่ววาแล้วว่าแล้ววาอ่าเพิ่มเพิ่มกายเดี๋ยวนะพเพิ่มเพิ่มกายเหรอเดี๋ยวๆี้เมื่อกี้คือ,อยังไงนะ โอเคแต่คือมันมันเริ่มคูสองดีกว่านะฮะคืนนี้ถ้าต้องน่าจะมาอะไรกันจริงแล้วเดี๋ยวผมปิดไอ้ตัตรงท่อก่อนเลยนะฮะขี้เกียจปิดเดี๋ยวผมปิดมืมๆเดี๋ยวเขาย้ายแล้วกันห้าอันนี้ยี่สิบเก้าแปดเจ็ดมันมันเรียงเป็นทางเดินแอ่ะครับ หมายความว่าไอตัวสปริงแทนเดิน10 9 8 7 6 5 4 3 2 1จ็ดหห้าสมสองหนะศูนย์ก็คือคุณก็คือเราอะ y วยเมื่อกี้เหมือนเราจะไปอยู่ในฟนาบพ,พักหนึ่งครับตรงนั้นก็จะเป็นโชเสเตดอ่าทางขวาน,นี้มันมันตรงไหนอะ <c oughs> เดี๋ยวนะถ้าอ้างอิงจากในฟนาพลัสนะฮะที่แบบอ้างอิงมาจากฟนาหนึ่งที ห้องตรงนั้นเป็นห้องที่มีชุดสูทสปริงวันนี่อยู่แล้วก็คือห้องลับนะฮะในภาคหนึ่งเราจะไม่เห็นแต่ฟนาพัดนี้เขาจะมีถ้าฟนาพัดเขาอ้างอิงมาจากภาคหนึ่งเด,เดแต่ปัญหาคือมันเป็นฟนาพัดแฟนเมดนะฮะนั่นดิใช่ไหมมันทางถ้ามันจะมีคำพูดหนึ่งของฟนกายภาคแรกนะฮะ<ๆ>เขาจะบอกว่ามันจะมีห้องลับนี่แหละไว้หลบซ่อนจากคุนอนิเมทอนิกเพราะว่า มันไม่ได้ถูกบันทึกไว้อยู่ในตัวหุ่นนะฮะอเออนะฮะเอาแล้วโอเคเ๋ยวเช็คก,ก่อนทอไม่มีอือตอนนี้ไม่เห็นตัวมันเลยเอ,ส,อสปิงแท็บอบบสปริงแท็บก็คือบอลชุดบอลน้สุดโอเคสปริงบอลนี้อือ อ๋อใช่ใช่จากเหมือนสปริงอุ๊ยตัวเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเออร์เอร์เนี่ยออดดโอเออร์เอร์กับโอ้โหรีบูตออกไปฮะอย่างนี้โอ้ยแย่เลี๋ยวเมื่อกี้ผมจะพูดอะไรผมลืมเลยเดี๋ยวรีบูตเร็วอะไรเนี่ยไฟแดงเดี๋ยวเดี๋ยวสปริงแอบเข้ามาเฮ้ยเร็วดีเออเสร็จแล้วอยู่ไหน mãi mà mãi ở đâu vậy? Không thấy mãi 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 ở đây. mãi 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 มันมันมันอยู่ไหมนะ่ะมันมองยากอะเนยเดี๋ยว <Hello. S 1> โอ้โอ,โอ้อันนี้ไม่ใช่ละผมกดเสียงรองโอเคมันอยู่มันอยู่ผมเห็นอยู่ทางขวาอันนี้ยังไม่มีโปรแกรม <Hi. S 1> อะไรพังนะใชเอ่ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวเรียกมาก่อนซ่อมรอเลยระหว่างเรียกร่อมาเร็วควควิโอเค อยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อโอเคยังอยู่ยังอยู่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันไปแล้วเดี๋ยวเราเรียกอีกทีแล้วค่อยมาซ่อมออดิโอแล้วกันฮะยังอยู่ยังอยู่โหปัญหาของเกมภาคนี้คือมองยากโอ้ <Hi. S 1> หายไปยังหายไปแล้วออดิโอพัง เร็วควิกกุ้วยโอ้โหมันช้านี่แหละปัญหาใครมันออกแบบระบบคอมใหญ่ <Hello? S 1> รู้ใหญ่รู้หายไปไหนแล้วเนี่ยอุ๊ยเขาท่อใหญ่ยยละใหญ่ยยละใหญ่ยยละเปลี่ยนเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนโอ้โหระบบพังระบบอันนี้กจะ็จะระบบท่อเว้นนี่เว้นน่าจะระบบท่อรีบซอบ่อมควิกตายเนี่ยผมตายเนี่ยตายเนี่ยเร็วเออทันไหมทันไหม มันมันหายไปไหนมันหายไปไหนแก่แล้วมันอยู่ในท่อมันมาแล้วเหรออ๋อออยู่นี่นี่ยังอยู่ยังอยู่อยอยโอ้เกือบแปลว่าเว้นอันนั้นแทจริงทอแหละเบนโอเคยัง okay, อยู่ยังอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปซ่อมระบบดีกว่าโอเคไปแล้วเรียกไม่อยู่ในท่อโอเคกลับมาซ่อมโอเคหรมันเรียกซ่อมได้บป่มันต้องรีสตาร์ทโอเคเสร็จไปหายโอ้โอ้ลงท่อโอเคอันนี้เราไปซ่อมได้เลยไปซ่อมกล้องถึงผมจะบอกซ่อมกล้องแต่สุดท้ายก็ซ่อมหมด <c oughs> ไหน, <c oughs> ไหนๆลงนานๆ,ลง,ๆลงไปสักทีก็แบบ <c oughs> ขอรีสตาร์ทเอ้ยเดี๋ยว ถ้ารีสตาร์ตระบบท่อมันจะยังทำงานอยู่ไหมเยอะแล้วเยอะแล้วโอเคเหมือน,อนทำงานอยู่โอเคอยังอยู่ครับยังอยู่หายไปหายไปเร็วเร็วเออไม่อยู่ในท่อโอเคเวลาลงท่อมันจะมีเสียงมันมีเสียงหมดต้องฟังโคตรดีเลยฮนะโอโเมมากนี้ อยู่อยู่ใช่ไหมโอเคโอ้รอดแล้วโอเคฮะก็จบคืนสองแล้วก็มาที่มินิเกมต่อโอ้เหมือนคราวนี้เราจะควบคุมบอนนี่นะเดี๋ยวนะถ้าเราเดินไปทางขวาเราก็จะพังใช่ไหมแล้วถ้าเราเดินไปทางอื่นอ่ะอืม ผมเดินไปทางขวากันผมว่ามันต้องมีอีสเตอรอ็กสักจุดหแต่เดี๋ยวค่อยมาหาแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมก็จะเดินตามไปให้โดนทําลายนะฮะนี่เออเลยไปหนีหนีอืมไอ้เออเพื่อกายได้จําไว้จําไว้คืนที่สามโอเคโอเคครับสำหรับว,วันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะสวัสดีนี่บ๊ายบายสวัสดีครับเย่ yeah. เดี๋ยวผัดหน้าต่อคืนสามต่อเลยคืนสามมันจะมีตัวอะไรบ้างผมอยากรู้มากเลย,ยมาจากใสนี่โอ้ระบบพังเลยโอเคบ๊ายบายคนระับสวัสดีครับ